สวัสดีครับผมวันนี้ก็ จะพามาเปลี่ยนนะครับ เป็น หลอดไฟหน้านะครับ Wave ร้อยสิบ ไอ นะครับ หลอดเดิมขาดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาเปลี่ยนนะครับ ก็มาดูครับว่าต้องแกะตัวไหนบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ มีแค่ไขควงนะครับ กับประแจ เบอร์แปด น็อตนะครับ จุดที่ต้องไขออกนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ บริเวณด้านหน้านะครับสองจุด แล้วก็ด้านข้าง เพราะว่าเราจะต้อง เปิดนะครับ เป็นฝาครอบตัวนี้นะครับออก โอเคครับ ขออนุญาต ขันน็อตก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง หลังจากที่ ขันน็อตออกหมดนะครับสี่ตัวแล้วก็ ยกออกได้เลยนะครับ ออกมาในลักษณะนี้นะครับ ปกตินะครับ Wave ร้อยสิบ ไอ นะครับ จะมีกิฟล็อก สองตัวนะครับ ซ้ายขวาอยู่บริเวณนี้นะครับ เนี่ย แต่อันนี้มันมันไม่มีนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ต้องใช้ประแจเบอร์แปด ในการขัน น็อตบริเวณตรงนี้นะครับ คือน็อตไอปรับระดับไฟต่ำไฟสูงนะครับ ก็ สามารถถอดออกได้เลยนะ ครับผมหลังจากที่ ถอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราถอดปลั๊กตัวนี้ออกก็ได้ โอเคครับสำหรับวิธีการถอดนะครับ แกะตัวนี้ออกมานะครับ เป็นยางหุ้มนะครับ แล้วก็กด มันจะมีเดือยล็อกนะครับ กดลงไปแล้วเราก็หมุนนะครับ ขั้วมันก็จะออกมาแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดนะครับ อันนี้ไม่ใช่หลอดดำนะครับ แต่มันขาดนะครับ มันเลยเป็นสีนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็เอาหลอดใหม่นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้เนาะ เสียบเข้าไปแทน สังเกตนะครับ จะมีเดือยตรงนี้นะครับ ร่องบากตรงนี้จะมีสามจุด ตัวนี้จะเป็นร่องของขั้วนะครับ เนี่ยคือบริเวณนี้นะครับ ขั้วขั้วหลอด เดือยสามข้าง ส่วนหลอดนะครับ ก็จะมีล็อกของมันครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ถูกนะครับ ต้องหันเข้านะครับ <laughs> โอเคครับ จากนั้นเราก็ นำขั้วนะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ แล้วก็หมุนล็อก โอเคนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จนะ ก็เหมือนเดิมครับ เราจะปรับไฟต่ำไฟสูงนะครับ ก็น็อตตัวเดิมครับ เนี่ยมันขยับได้นะครับ ขึ้นลง ตัวนี้ผมจะเอาลงไว้เป็นต่ำสุดนะครับ เพราะว่า มันก็ยังไงล่ะ ง่ายดีเนาะ พอตึงๆมือนะครับ วิธีการขันน็อตเกี่ยวกับ พวกแฟริ่ง พวก น็อต ที่ยึดนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เพราะว่ามันจะแตกง่ายนะครับ โอเคครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ แล้วก็จะมีอีก ตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ใส่ขั้วผิดนะครับ ใส่ขั้วเข้าไปนะครับ ถ้าใส่ขั้วสลับ เวลาเราตบไฟสูงนะครับ ตัวไฟที่เปล่งแสงออกมาเนี่ยจะเป็นไฟต่ำนะครับ ต่ำเป็นสูง สูงเป็นต่ำนะครับ เราก็แค่ ขยับนะครับ คือยังไง ตรงนี้นะครับ ขยับหมุนเปลี่ยนเปลี่ยนขั้วนะครับ ก็โอเคนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยน หลอดไฟหน้านะครับ wave ร้อยสิบ ไอ นะครับ สำหรับ ใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ